สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่สามสิบกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง เอามื้อนี้มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับ เห็ดช่วงแรกของเฮาพี่น้อง นี่เห็ดก่อได้อุ้มเดียวนะครับ อุ้มเดียวอยู่เจ็ดแปดดอกอยู่พี่น้องนะครับ พออุ้มเดียว กับเห็ดนาขาว น้อยหนึ่งเห็ดทานดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดทานเลือดนะครับ นี่ละช่วงแรกได้มาน้อยนึงแล้วพี่น้อง นะครับ พอดีเห็นเห็ดกอ ดอกหนึ่งไต่อุ้มกอพี่น้อง ดอกงามอยู่นะครับ มีดอกเดียวกัน นะที่มีดอกเดียวพี่น้องอุ้มละดอกสองดอกนะครับ นี่สีงามๆนะครับ เอายังได้อยู่ อุ้มละดอกก็เอานะครับ ดอกงามดอกแข็งดีอยู่พี่น้อง พ้อเห็ดก่อพี่น้อง ดอกงามๆ นี่ครับ ดอกแข็งพี่น้อง สีงามนะครับ เห็ดหน้าขาวครับ พ้อเห็ดก่อดอกหนึ่งพี่น้อง ย่างมาตั้งโดนแล้วนะครับ ดอกเดียวอีกคือเก่าพี่น้อง เห็ดก่อดอกหนึ่งพี่น้อง เป็นแปลนเลยครับ เอา หามีดกัน นี่ ดอกเดียวอีกคือเก่าพี่น้อง เห็ดหน้าขาวนะครับ เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เอาดอกแตกไปแล้วพี่น้อง นะครับ ถึกแดดส่อง เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ครับ เห็ดก่อพี่น้อง เอาละครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วพี่น้อง นี่ ผลงานของเฮาเมื่อนี้นะครับ ก็ได้เห็ดก่อมา เครื่องตาพี่น้องนะครับ เห็ดก่อเห็ดหน้าขาวนะครับ เห็ดหน้าขาวเห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เอาก็ถือว่าได้แกงอยู่ นะครับ ได้อยู่จะแกงหม้ออยู่พี่น้อง นะครับ แกงเห็ดก่อเห็ดหน้าขาวนะครับ บ่ค่อยมาปานใดพี่น้องช่วงนี้นะครับ คลิปก็ที่สั้นๆอย่างน้อยเด้อพี่น้องนะครับ อัปเดตโคกให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ละได้ประมาณนี้แหละครับมื้อนี้นะครับ เอาอย่างนะครับจังได๋ก็ มื้อนี้ไปโคกใดนะครับที่รอไปทางไหนพี่น้อง นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้นะพี่น้อง ไปคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ